สวัสดีครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับพี่น้องโอ้ย เข้าหน้าหนาวแล้วครับช่วงนี้ นี่ครับผมโอ้ยพี่น้องเมืองเอาเด้อพี่น้องอากาศกำลังดี พุ่นละครับผม เห็นใน ไอหมอกว่าพี่น้องพุ่นละ น้ำหมอก พุ่นละครับผม ถ้ามันจะเป็นห้างมิมพี่น้อง พุ่นละห้างบักใหญ่เลยพี่น้องเมืองเอาเด้อพุ่นละ บรรยากาศดีเลยครับอยู่นี่ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่านก็ ฝนตกเด้อพี่น้องพุ่นละ โอ้บรรยากาศทางนั้นมา เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วครับผม สวยงามอีหลี เห็นเราสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้องนะ โอ้ย บรรยากาศยามเช้า หน้าบ้านหนุ่มหน้ามลพี่น้องนะทั้งนั้นก็ เขียวขจีพี่น้องผักสวนครัว แดดกำลังสิออก มื้อวานนี่ร้อนคักขนาดมื้อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้หมอกลงแล้วครับพุ่นน่ะ ท้องฟ้าถือว่าแจ่มใสอยู่ครับพุ่นน่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสพุ่นน่ะว่า <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็สดชื่นนะพี่น้องโอ้ถ้าบุญกันนกพี่น้องพุ่นน่ะ ขาวๆตัวขาวๆพี่น้อง ห้างมิมไหมโอ้พี่น้องห้างใหญ่ขนาด ดำๆครับพี่น้อง ห้างบักใหญ่เลย นี่ก็จะเป็นใบเตย งามคัก อันนี้เขาเจ้าหลอกหลอกคล้องพี่น้องนะ หลอกคล้องหน้าบ้าน โอเคครับพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ